ดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับทีมงานช่างอำนาจโซล่าเซลล์สองนะครับผมที่จังหวัด ลพบุรี อ่า นี่ครับตัวนี้ก็เป็นปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ของเฮนโดโล ใช้แผ่น สี่แผ่นครับผมอ่านี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งมาก็เลยมาติดตั้งให้ลูกค้าก็เป็นพี่น้องแม่ครับหมูแม่เนาะ นี่ แม่ผม <laughs> นี่ครับผม อ่าวันนี้ก็มากับทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์สามครับ อ่าอันนี้ก็นำทีมด้วยช่างต้า โมโนฮาร์ดนี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดู การทำงานครับผมว่าเป็นยังไงครับผมว่าชุดช่วยติดตั้งเนี่ยมันเป็นยังไง ไปครับผมไปดูใกล้ๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมชุดช่วยติดตั้งครับ อันนี้ก็ผ่านมาก็เลยมาติดตั้งให้ครับผม
เดี๋ยว
ติดตั้งก็คือใส่แผงลงท่อครับแต่ท่อยังลงไม่เสร็จครับท่อขาด อ่านี่ผมก็มายิงแผ่นยิงอะไรไว้ให้ แต่ลูกค้าก็ทำโครงไว้รอผมแล้วนี่ครับผม
จะใส่มือตั้ง
นี่ครับอันนี้ก็ในป่าในเขานะครับผมลพบุรี
ก็มีลูกค้ากำลังเดิน
ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตอนน้ำไหลกันอีกทีนึงนะครับผมก็จะเป็นน้ำออกนะครับผมท่อออกสองนิ้วหย่อนไปหกท่อน เท่ากับยี่สิบสี่เมตรบ่อเจาะสามสิบเมตรอ่าตัวนี้ก็เป็นปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ของเฮนโดโล ใช้แผ่นสี่แผ่นเนี่ยครับผม เป็นไงครับไหลดีไหมครับผม
โอ้สุดยอด
พอใจไหม
สุดยอด
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านหัวเขาสามัคคีตำบลยางลาดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี
แต่ใครสนใจเป็นไงครับ ถ้าใครสนใจพอใช้ได้ไหมแบบนี้
เออ
ใช้ได้ไหมครับ
รีวิวโอ้สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเนาะอ่า
ครับครับ
เนี่ยครับผมก็มาติดตั้งสามชุดครับผม ก็ช่วยลงช่วยติดแผงติดไหลเนาะครับต่อให้เรียบร้อยนี่แกก็ทำโค้งไว้แบบนี้ครับผม อ่านี่ดีดีดีว่ะเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันอีกชุดหนึ่งครับผมเหลืออีกสามชุดไปครับ